Onside Gaming, Solar.
โซล่า blue Zerg ขวาบนของแผนที่ครับผม
Shopify Rebellion, ByuN.
แล้วก็ยอนครับ Red Terran ซ้ายล่างของแผนที่ ภาพวันนี้คือมันเป็นการกระทำชำเราของ Terran กับเผ่าพันธุ์อื่น มันไม่มีแบบ เดี๋ยวมารอดูกัน โอ้โห แล้วมันกลายเป็นคือผมเริ่มทุ่มหนึ่งอ่ะ คิดดูนี่แค่เกม4อ่ะ มา4ทุ่มนะ เดือด มันเดือดมาก ต้องบอกว่ายาวทุกเกม ยาวทุกเกมจริงๆ คนดูคุ้ม คนดูคุ้ม สปอนคุ้มเลย หรือว่านี่มันเป็นแผน บอก เอ้ย นี่แหละ ต้องมี Terran Terran เจอใครก็เกมยาว ซึ่งจริงๆ Terran ไม่ยาวนะ 7 นาที ตอนนี้ timing meta Terran 7 นาที บียอนทำยังไงถึงมาอยู่จุดนี้ได้ครับ บียอนแพ้ Dark มา 2-0 ครับ ส่วนทางฝั่งพี่โซล่าของเรา พี่โซล่าแพ้บันนี่มา 2-1 อ่ะ บียอน จ่าย Reaper เพื่อ scout นะ เห็น2แก๊ส โดดลงทันที 2แก๊สคือโลกครับ อ้าว โลกมาเร็วจริงๆด้วย แล้วก็4โรกมา นี่ไงเห็นละ อันนี้คือ make sure ว่า เอ๊ะ เทคอะไร ไม่แน่อาจจะไปขึ้น spy ไง ไปเล่น Tech Air Unit แต่นี่เข้ามา make sure เลย โอเค โลก ก็เปิดบังเกอร์ครับ มันน่าจะโดน rush เข้าใส่ นี่ก็ซื้อเวลา สู้ไม่ได้หรอก จริงๆ ซื้อเวลาอย่างเดียวเลย ม็อบเป็น Ravager โซล่าเริ่มรู้แล้วไง ว่า Terran ถ้ามัน set play ได้มันจะสู้ยากมาก เพราะฉะนั้นก็อาศัยจุดเด่นของ Zerg หน่อยแล้วกันในช่วงต้นเกม rush ใส่ Zerg rush คำนี้ เนี่ยพยายามยิงใครสู้สู้สู้มา อ่ะแปะ เจอบังเกอร์ละ ก็เอา SCV มารุมซ่อม อ้าวครับอ้าวครับรุมซ่อม รุมซ่อมแล้วก็ดังต้องอย่าโดน SCV นะแต่ Zergling ก็เข้ามาเหมือนกันจังหวะนี้ยังไง วัดกันไวเนี่ยเกมไว วันนี้แทบไม่ได้เห็น โอเคบังเกอร์แตกไปแล้วครับ แล้วก็ยังเข้าไม่ได้อะโอ้โหไขหลบสวยมากครับพี่บิยอนเรา อ่ะยังไม่รู้ผลยังไม่รู้ผล แต่เสีย worker ไป6แล้วนะ เสีย worker ไป6ทางฝั่งพี่บิยอนครับ จะไล่โซล่ากลับไปได้หรือเปล่าโซล่าเติม speedling มา โซล่าเติม speedling มาจังหวะนี้ก็ยังหักหลบสวยงามครับ พยายามเอา worker เข้ามาจ่ายด้วยเหมือนกัน worker กลับมาสูสีกันแต่ก็ยังเข้าไม่ได้นะโฟกัสไปที่ tech lab อุ้ยอีกหนึ่งทีคำนวณ damage พลาดไปหน่อย เอา Ravager แตกเลยแตกเลย ได้ไหมได้แล้วโอเค กลับมะ ยังว่ะ อยากมีความรู้สึกว่าอยากแคมป์บ้าง <laughs> โดนแคมป์อย่างเดียวอะเขาอยากแคมป์บ้าง ไหนลองยิงดิลองยิงดิเป็นไง เล็งไปที่ reactor ครับ ล่อนะนี่คือโซล่าพยายามล่อออกมาเพื่อที่เอา Zergling ไปตลบหลัง ยังไงติดกลับไหมบิยอนไม่ติดครับนี่ฮะเช็คแล้ว พอเช็คปุ๊บเดินกลับเลย <laughs> เห็นปะ information คือทุกสิ่งทุกอย่างของเกมนี้ ข้อมูลใน map เกือบไป บิยอนบอกเกือบไปเกือบไป ยิงท้าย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 อย่าโดนล็อก แล้วก็ไถหลบดังหลักๆคืออุ้ยโดนนะนะแต่ยังไง Marauder ยังอยู่แล้วก็ไถคืนอุ้ยโซล่าแตกครับ GG คอบุกไม่เข้า ทางฝั่งยอนกันจนเก็บเกมแรกมาได้ครับผม สถานการณ์ที่ยากลำบากของโซล่าแล้ว
Onside Gaming, Solar.
มาเกม2 ครับ โซล่า Blue Zerg ซ้ายมือของแมทตี้ครับ ตามอยู่1เกมนะ แล้วก็
Shopify Rebellion,
บิยอนครับ
Beyond.
Red Terran ขวาล่างของแมนที่ครับมาอย่างเข้มนี่ ตรงอย่าง bad กันอย่างบ่อย เป็นนวมให้มารู้บ่อยๆ เกม2เกมแรกโซล่าพยายามเล่นเร็ว ก็ ต่อยหน้าตัวเอง เล่นเร็วก็ไม่ work แล้วเกมนี้ proxy ไหมมาไวขนาดนี้ อาชิบอาชิบ อาชิบอาชิบ โป๊ะ บาแลกอ่าฮะ โอเคแต่ก็ไม่ได้ proxy เสี่ยงๆนะ proxy เสี่ยงๆคือ two rax อันนี้ proxy rax เดียวอีก rack หนึ่งวางปิดหน้าบ้านก็คือยังเนียนได้อยู่ อีกฝั่ง หนึ่งมา scout ก็ยังแบบเอ้ยเนียนๆได้ถ้าไม่ได้ปล่อยให้ run by เข้าไปในบ้านอาจจะไม่เห็น tech และไม่รู้ว่า proxy มาลุ้นกัน นี่ก็น่าจะเป็น proxy Reaper ป่ะ มาแล้วครับ2 Reaper มาไวครับ เอางงเลยงงเลยเจอ2 Reaper ไปงงเลยงงเลยโซล่าโดนไป1 worker โอ้ย2 worker เกือบอ้าวโอเค Reaper ตาย อ้าว อ้าว ไมโครไม่แมนนี่ โดนเนื้อเล็กเสียเหลี่ยมโซล่าไปแต่ก็ได้ไป1 worker เหมือนกันนะ เฮ้ยการเล่นครับยอน เห็นยัง ถ้าเห็นก็แค่ยกหนีออกมาครับ ยกไปสเกลเลย ยังไงก็ยิงให้ระเบิดไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้ว อ่ะ3 Reaper อุ้ย Zergling หายหมดนะ นั่นไง นั่นไง อู้แต่โซล่าก็ยอมจ่ายว่ะ เป็น speedling แล้วค่อยโอเคหน่อยคือถ้า Zergling อะครับโดยที่ยังไม่มี metabolic boost มันโดนยิงฟรีเลย แม้แต่แบบวิ่งในทีมมันก็โดนยิงฟรีฮะ แล้วก็กำลังจะโดนสวนแล้วแต่เขาวาง wall เสร็จแล้วครับสวนไม่ได้ น่าจะติด wall ละ แล้วก็ marine 2ตัวยืนยิงฟรี กำลังอัพ Stimpak อยู่ โอ้นี่ก็ scout ไปยาวๆเลยนะ อ่ะ ต้นเกมสำหรับการ proxy ก็ ไม่ค่อยได้อะไรครับ มาได้ worker ไปนี่หน่อยๆ ได้ scout แต่ก็ยื้อเวลาได้ให้ตัวเองได้เล่นตาม meta กลับมา meta เหมือนเดิม บล็อกบ้านเอาไว้ marine ยิงข้างหลังอะยังไงก็กันได้ฮะไม่ว่าลิงจะมากี่ตัว เนี่ยไม่อยากเสียเวลาตีอยู่แล้ว มันโดนออกมายิงฟรีไง อ่ะฟาร์มกลายเป็นพี่บียอนอ่ะต้องซ่อมรัวๆเลย โซล่าฉีกไปเลยครับ แต่ไอที่ฉีกอ่ะคือ worker นะ worker เยอะมาก57 unit อ่ะเอา worker มากัน marine เร็ว เดี๋ยวพี่ใจเย็น เอาก็เห็นสร้าง worker เยอะไง worker มันต้องทำได้ทุกอย่างเซ่ ใช้คนให้ถูกกับงาน เอาก็เห็นชอบเอา worker มา all in คือเอา worker เข้าไปรับเท้า เอานี่เรื่องจริงนะ เรื่องจริง มาแล้ว มาแล้ว ไถ ยังไง queen ก็ฮิวสู้ ฮิวสู้มา ขึ้นมาดีแวกครับผม เปลี่ยนเลนเล่น น่าจะเกมยาว เพราะทางฝั่งพี่บียอนต้องซ่อมยาวๆฮะ อ้าวแล้วโซล่าไม่คิดจะเล่นเร็วไม่ โซล่าไม่ supply max ไม่บุกหรอก ตามสไตล์เรียกว่า Legacy Zerg แต่เกมแรกเขาลองเล่นเร็วไปแล้วไง มันก็ไม่ใช่ไง มันไม่ใช่สไตล์ เนี่ยฮะ ซ่อมขึ้นมาเรื่อยๆครับบิยอน นี่ขนาดเล่น2 base นะเนี่ย โซล่า4 base นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป แล้วเล่นไปเล่นมาโซล่าจะโดนแคมป์ก่อน supply ไม่ max เราไม่บุก ไม่5 hatch เราไม่บุก ไม่เป็นไร ทางฝั่งพี่บิยอนบอกมาเองนี่มาหาถึงที่เลย siege tank burst ขึ้น high ground ไปแล้วแน่แล้วก็ป้องกันแบบเดิมคืออะไรครับ กันตรง hatchery ครับ นี่มาโซล่าสไตล์ชัดๆ คุณอยากรู้ว่าโซล่าเล่นแบบไหน ถ้าไม่กันตรง hatch ไม่ใช่โซล่า เออ เอา แล้วพี่ยอนก็ทำกันบ้านมานะ รู้ว่าบันนี่อ่ะ ก็ทำชำเราอะไรกับโซล่ามา เออ แล้วเห็น เมื่อกี้เห็นแวบๆข้างหลัง ก็ไล่กระทืบก่อนเลย เออ จริงๆมันเป็นพื้นที่เสียเปรียบนะครับ ตรงนั้นอ่ะ มันเป็น low ground ทุกด้านเลยเห็นไหมทุกคนสามารถวิ่ง overrun ลงมาจาก ramp มากระทืบได้หมดเลย ก็มันก็สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่โซล่าก็ไม่ยอมเข้าไป protect low ground ตรงนั้นเว้ย รอรับเท้า ซึ่งถ้าเขาแปะกระเฉิบ siege tank ดีๆ มันยิงหนึ่ง hatchery เลยครับ ที่ผมบอกว่า Dark เขาจะ defense แบบ outfield อะแต่โซล่าเลือกเล่นในกรอบเขตโทษตัวเอง <laughs> ก็คือหน้า hatchery เอาว่ะพยายามเอา queen ออกมา เฮ้ย queen ออกมาจาก creep มัน heal ไม่ได้ หลบขึ้น Medivac ได้อยู่ดีอะ ไม่ว่ะ สู้ว่ะ สู้ว่ะ อุ้ย สู้ว่ะ สู้ว่ะ ว่ารับ baneling ไปหนึ่งดอก แต่ก็ยังไหวอยู่นะทำเป็นเล่นไป เออ นี่เล่น2 base นะ ทรัพยากรกำลังจะหมดแล้วครับ ทางฝั่งบิยอนนะ ถ้าไม่ expand คือ pro scene เขาฟาร์มกันเร็วมาก แป๊บๆอย่าง mineral ก็หมดละ ปึ๊บ โอ้ เก็บไวครับ สวยงาม แล้วไถเข้ามา เอาขอ worker ขอ worker ยังไง Zergling เข้ามาป่วนเอาไว้ เก็บขึ้น Medivac ตรงนี้ เก็บขึ้น Medivac โอ้ multitasking สวยงามมากเลยครับ ทางฝั่งบิยอนครับ อยู่ดีก็เข้มปัด เข้มปัดยังไง หนึ่งเข็ม ขอหนึ่งเข็ม ขอหนึ่งเข็ม แล้วก็สาดไปยาวๆ พยายามดึง supply โซล่าอยู่นะ พยายามดึง supply โซล่าอยู่ แล้วก็ตีเกาะตีปืนบวก2อยู่ครับ จังหวะนี้ โซแรน เมื่อกี้เกมตามเยอะนี่ ไม่เยอะแล้ว ไม่เยอะแล้ว เดี๋ยว supply จะนำโซล่าแล้วด้วย เขาอันนี้เล่นเหมือนถ้าเป็นสับก็คือตก patch อะครับ ใช้คำนี้เลยตก patch หรือว่า ยังมั่นใจในสไตล์ตัวเองอยู่ ถ้ามาเลนนี้ก็ได้เล่น outfield หน่อย ไม่โดนแปะตรง hatchery โดนแปะตรง hatchery อยู่ดีอ่ะเนี่ยแกชอบกันตรง hatch เว้ย แล้วนี่คือ expand แล้วก็ไม่กันฮะเบรกออกโดนเบรก แล้วยังไง baneling เข้ามาไม่ถึงตัวครับผม อ้าวอันนี้วียอนพลาดนะหิวเกิน เสียหนึ่ง Medivac เต็มเต็ม8 Marine แล้วโอ้โดนโอบมาครับ มี Hydralisk มาด้วยครับ รอบนี้เคลียร์ siege tank ไปก่อนแต่ยังเหลือ Marine เอาแล้ว Marine group ใหม่มาไคยิง baneling ไคยิง baneling แบบช่ำๆแบบโชว์ช่ำไหนโชว์ช่ำหน่อยสิทธิ์มารุเอาโดนมันเหมือนกันนะ เรียกว่าเกือบช่ำแต่ไม่ช่ำ feel เหมือนมีคนมาชมอ่ะเอ้ยเกือบดีนะอ้าวก็แสดงว่ามันไม่ดีเดี๋ยววะ <laughs> เกือบดีเกือบดี แต่ตอนนี้ก็คือเกมมันไม่ได้ฉีกมากแล้วครับ แล้ว 11 นาทีโซล่าไม่ได้มีวี่แววว่าจะ supply max สักที ก็เลยยังไม่ได้บุกสักที น่าเศร้า <laughs> เฮ้ยเขาต้องรอ supply max จริงๆ นี่ผมดูมาในระดับน่าจะเกิน 50 เกมแล้ว ปีหนึ่งผมเห็นโซล่าน่าจะเยอะ เออ แล้วสไตล์นี้เราเล่นสไตล์นี้จริงๆ คนเลยชอบ Dark เพราะ Dark เหมือนบุกแบบไม่ได้มีแผนสองอ่ะ <laughs> บุกก่อนเพราะสอนไว้ แล้วถ้ามัน late จริงๆ สภาพมันอันนั้นฮะ เสีย hatch อ่ะ Zergling พยายามจะ run by แต่ก็ไม่เจอเป้าอะไร เจอ Marine มาไล่มาจังหวะนี้เขามี Medivac เขามี Medivac แล้ว baneling ไม่จ่ายสักทีครับ baneling กิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมากิ้งซ้ายกิ้งขวากิ้งบนกิ้งล่างกิ้งบนกิ้งล่างกิ้งบนกิ้งล่างอะไรวะนะ เพราะเขา A move ป่ะหรือว่าเขาไม่ A move เขาเอา baneling จะวิ่งไปข้างในแล้วมันหาเหลี่ยมวิ่งเข้าไปไม่ได้มันก็เลยกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมา นี่ไม่กิ้งนี่ยิงยิงเอ้า โอ้โหบียอนครับคืนกำไรสู่สังคมฮะ แจกโชคให้กับ baneling ของโซล่าไป กลายเป็นดูไม่ออกเลยเกมนี้ <laughs> ต่างคนต่างมึน เออต่างคนต่างมึน คนดูก็จะมึนไปด้วย เอาว่ะโซล่า เริ่มกล้าบุกแล้ว supply 177ครับ ยังไม่ supply max นะโซล่ากลับไปฟาร์มก่อน แล้วเดี๋ยวมันผิดแผนนะ เฮ้ยโซล่าบอกเดี๋ยวก็ max แล้วเดี๋ยวเนี่ยเติมอีกนิดอีกหน่อยก็ supply max แล้ว แซวเล่นแซวเล่น อ่ะ Zergling run by มาครับผมเข้าแนว mineral line ได้ไปทั้ง2ตัวแล้วจ่ายไปหมดเลยครับประมาณ20กว่าตัว very good มึน นี่คือคนตลกเจอคนมึน <laughs> วียอยก็แบบมาลุย มีอยู่แค่นี้แหละ ลองเรียก warm มือดู warm มือ อ่ะ ไถ tumor ครับโอเคอันนี้ถูกต้อง ทุกครั้งที่บุกอะครับ Terran ต้องสแกนเรื่อยๆโดยเฉพาะ high ground นะ Zergling พยายามจะ run by อีกรอบหนึ่งก็เจอ marine เป่าทิ้งหมด เอาละครับ ผ่าน15 นาทีฮะ Zerg ภาพน่าจะยากมากแล้วตอนนี้ นี่ขนาดวิยอนดูเกมตามนะในช่วงต้นเกมจะมาแล้วครับเสีย hatch แน่นอนใช่ไหมเฮ้ยมี lurker ว่ะ มี lurker แต่เขาก็มี siege tank ว่ะ ยังไง baneling ยังไงเอาไงดีเอาไงดีเสีย hatch อยู่แล้ว hatch เสียอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเข้าไปเลยครับบิยอนนะได้ hatch แล้วก็กลับถูกต้อง ตรงนี้ Zergling run by มา ตาย <laughs> run by มาตายไม่ได้ run by ไปกระทืบ worker เขานะ มาต่อครับ นี่แล้วนี่ตามสไตล์โซล่าชอบกันกันตรง hatchery ไม่ predict line เดินไม่ไปกันกันระหว่างทางไม่เจอกันที่บ้านเหมือนนัดเพื่อนก็มาคุยกันที่บ้าน <laughs> แล้วบ้านก็แตก บ้านก็แตก โอ้โซล่าเกมตามแล้วครับกันไม่อยู่เลยเจอ multitasking ของทางฝั่งพี่ไบอันไปพี่ไบอันแจกโชคอีกแล้วโดน baneling เข้าไปแต่ถามว่าสนไหมไม่สน ไม่สนเพราะฉันได้ hatchery ฉันจะจ่าย marine กี่สิบตัวก็ได้แต่ฉันได้ objective แล้ว baneling ก็ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะไม่ใช่ baneling ขออภัยฮะ Zergling โอ้โห unit เรียบง่ายมากเลย72 marine 4 siege tank 9 Medivac 3 unit 3 type เท่านั้น3ชนิดต้องใช้คำนี้3ชนิด เรียบง่าย ช่างเป็นเผ่าที่เรียบง่ายจริงๆ แล้วยังไงครับ Lurker ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้รู้รู้รู้ไม่ใช่ไม่รู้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 ไม่สู้ไม่สู้เออ บังคับให้เล่น Ghost ถามว่า ByuN เล่น Ghost ดีไหม ถ้าทัวร์ล่าสุดที่ผมเห็นก็ถ้าเต็ม10นะเต็ม10อยู่ที่มารุแล้วกัน บันนี่เกมเมื่อกี้ผมให้ 9.5 แล้ว แต่ ByuN ที่เคยเห็นมาเนี่ยเอาไปสัก5 <laughs> เป็นคนที่เล่น Ghost ได้จืดมากครับ มันใช้ยาก มันดูเหมือนถึกก็จริง มันดูเหมือนจะ snipe ก็จริง แต่แบบ position ต้องดี ต้อง split group ให้เป็น แล้วก็ต้องแบบไมโครดีมากๆ การจ่าย skill อย่างเงี้ย ตัวนี้ snipe กี่ที เออใช้กี่ตัว snipe เพราะฉะนั้น ByuN บอกไม่ เราที่นี่เราเล่นกันแค่ Marine ก็เขาก็เล่นแค่ Marine จริงนะ เห็นไหม Marauder ยังไม่เล่นเลย นี่อ่ะ worker worker แน่นๆเลย worker แน่นๆเลยฝั่งซ้าย worker แน่นๆ worker worker อย่างเยอะเลย worker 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 ว่าเฮ้เฮ้ ไม่เอาเลยจะเอาแต่ Marine จริงเหรอ แล้ว Marine เขามี Stimpak เขา kite แล้วนายอยู่นอก creep Zerg นายกลิ้งช้าลง นายไม่เอา worker หน่อยเหรอ ไม่เป็นไร โอเค โอเค การกระทืบ army ก่อนคือเป้าหมายหลัก อันนี้จริง อันนี้จริง ผมไม่เถียง ชนะ fight ก่อนแล้วค่อยฆ่า economic โซล่าเคยกล่าวไว้ โซล่าเคยพลาด เพราะฉะนั้น การกระทำของโซล่าถูกต้องครับ ต้องกระทืบ army ก่อน ใช่ เหมือนใครก็ไม่รู้ไม่ยอมกระทืบ army แล้วก็ไปตี hatchery อันนั้นมัน hatchery ไง เออ แต่นี่มัน worker ไง worker แบบธานอสดีดนิ้วอะละลาย ทั้งแนว mineral เลยด้วย baneling แต่ไม่ เราวิ่งเข้าใส่ Marine ที่มี Stimpack นอกเลน creep Zerg ด้วย หัวปวดเลยแฟนๆโซล่า โอเค แล้วก็เป็น Hydralisk GG คือเวอร์นั่นแหละ มันดูมึนอะ โอ้ย อันนี้2-0ครับ ทางฝั่งวียอนนะ ไปเจอกับดาร์คครับ ที่ตบเขาลงมานี่แหละ ไปแก้มือ เออ ไปแก้มือกับพี่ดาร์ค หรือไปให้พี่ดาร์คตบอีกรอบหนึ่งเนี่ย ต้องมารอดูกัน มึน ผมนี่มึนไปหมดเลยครับ